พี่ดำเปิดแล้วใช่ไหม
เออหมดละ
โอเค062 CH ค่ะสเวตเตอร์คอกลม New Lot New Lot ใหม่สดสดสดร้อนร้อน
อืมอืมอืม
เต็มเหนียวเลย
เหมือนเขาม้วนผ้าไหม พับมา
พับมาเป็นแพ็คเหรอ เออนะ
เหมือนม้วนมาเป็นมัดเป็นมัด ใช่เขาม้วนมา
ไม่ เราอะไม่ได้เปิด YC นานแล้ว เราไม่ได้เปิด YC นานแล้ว
เอออันนี้มัดหนึ่ง
เพราะว่าเวลาพี่ตีพี่ขอ <coughs> เอาก้อนนี้ไปตั้งนี้ได้ปะ
หนึ่งมัด ลวงลงลง
เออเราไม่ได้เปิด YC นานมากแล้วค่ะพี่
อันนี้สองมัด
เอามาเลยพี่ดำ
อืม
<coughs> เขาม้วนมาพี่เขาม้วนมาเป็นแพ็คๆอยู่
เนี่ย
ม้วนมาเป็นแพ็คๆมาเป็นแพ็คแบบนี้เลย เราไม่ได้เปิด YC นานมากแล้วอะเอ้ยม้วนมาสวยม้วนมาสวย
ม้วนเรียงมา
เออนี่ไงทำมาสวยอยู่นะ ทำมาสวยอยู่นะทำมาสวยอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้เปิด YC นานแล้วไงพี่ดำอยู่ตรงนั้นก็ได้ ไม่ได้เปิดนานแล้ว
นี่ไอ้นี่รุ่นว่าหัวขาดหรือไม่ขาดเนี่ย
เอ้ยแอมเบอร์ แอมเบอร์อ่ะ
หัวขาดหรือไม่ขาด
ใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลย
โอ้โห ลายที่เล่นกันพอดีเลย
ไอ้ยะมาแล้วอ่ะมีหัวขาด
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ เขาพับมาสวยมากเลยปูไม่ได้เปิด YC นานมากแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าซื้อตลอดเลยแล้วพอเวลามาลงก็คือแบบหมดทุกรอบ ตัวเด็ดมาแล้วอ่ะไม่ทันไรอ่ะใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะ เขามีโปรด้วยนะรอบนี้ อุ้ยสวยนะ
เนี่ยเขามาม้วนมาเนี่ยเป็นชุดเป็นชุดนี่
เออทำมาสวยพี่ YC หลังๆทำมาดีนะ
พับแขนเข้าด้านใน
ไม่ค่อยได้เปิดไงเราไม่ค่อยได้เปิดไง
นี่เห็นไหม แขนก็พับเข้าด้านในให้เรียบร้อย พี่ที่มาเมื่อวานเนี่ยพี่น้ำพี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวถามอยู่ว่าเปิดรีวิวอีกเมื่อไหร่
อ๋อเหรอ
บอกพี่เข้ามาดูเลยเราเนี่ย
ก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้เลยค่ะใครจะรับก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยรอบนี้ก็มีโปรเหมือนกันนะคะ 6,500 เหลือ 6,200 ตัวแรกก็เด็ดแล้วอะ พับมาสวยอะไม่ได้เปิด YC นานชะ โอ้ไม่ได้เปิด YC นาน เฮ้ยทำมาสวยมากเลยตัวใหญ่ด้วยอะ ตัวใหญ่ด้วยพี่ สวยเลยอ้าวเต็มนะเต็มนะ นี่ อุ้ยน้องแบบ ไม่มีขุยไม่มีแบบอะไรเลยอะไม่มี ได้หลุดอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยอะเต็มเลยอะพี่ อุ้ยป้ายครบจ้ะพี่ป้ายครบจ้ะ ป้ายน้องครบนะนี่ด้านข้างก็ครบนะ นี่ป้ายน้องด้านข้างก็ครบนะใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์มาได้เลยจ้า
เอา
พี่ตีเอามาไว้ฝั่งพี่ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า
มีอีกอันหนึ่งครับ
อ๋อพี่ตีไม่เป็นไรพี่เอาฝั่งนี้ อ่ะ ใครจะเอาก้อนนี้นะพิมพ์รับมาได้เลยนะ
แอมเบอร์
โอ้ยโอ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะแม่ เร็วเลยจ้ะ ใครอยากได้ก้อนนี้เร็วเลยจ้ะแม่
ปั๊มมาดีนะ
โอ้เราไม่ได้เปิด YC นานแล้วอะ พับมาดีมากเลยอะ สวยอะ สวยอะ ใครจะเอานะ
แยกมา
ถ่ายรูปหน่อย อุ้ยงานสวยจังเลย งานสวยจังเลยพี่ดำต้องเอาพัดลมลงหน่อยอ่ะมันไอเนี่ย พี่ผ้าใหม่มากเลยอ่ะ ไม่ขุยไม่เก่าเน้นตัวใหญ่ด้วย อ้าวใครคอ YC แฟนคลับ YC มา Red Label นะเนี่ย เป็นงาน outdoor จ้ะ แบบ
ปั๊มมาอย่างสวย
สไตล์แบบ เดินป่าจ้ะ ผ้าหนาตัวใหญ่อ่ะพี่ โอ้นี่กระเป๋าหน้าด้วยนะดูดิ สไตล์แบบแนวเดินป่าเลย ผ้าหนาตัวใหญ่อ่ะสวยมากเลยอ่ะ
แบรนด์
โอ้ย โอเคเลย
นี่ ลูปี้
สวัสดีค่ะ ประมาณ180 ถึง 200 ตัว
ไนกี้
ค่ะประมาณนั้นค่ะกระสอบ45 โล ทุกป้ายจะออกแค่นี้เลย
นี่ ปึ๊บพูม่าลูกค้า
45 กิโลค่ะ
ไม่เจอพูม่ามีตรงแขนด้วย
จ้ะ ค่ะ โอ้ยใครจะเอาก้อนนี้แบรนด์ฉ่ำมากพี่ แบรนด์ฉ่ำมาก แบรนด์ฉ่ำมากเลย โอ้โห เด็ดว่า เยอะนะเนี่ยเราไม่ได้เปิด YC นานมากเลยอ่ะ เนี่ยโอ้โหสับเป้า เลิศ เลิศเลย แม่ ผ้าอย่างสวยเลยอะดูดิผ้าเขาแบบว่าไม่เก่าไม่ขุย ผ้าอย่างสวยเลย
งานใหม่นะ
งานใหม่มากเลย วิแนะนำแล้วแหละพี่ตีเข้ากลางไหมเนี่ยพี่ออยดูพี่ตีหน่อยดิพี่ตีเข้ากลางไหมเมื่อกี้
มีมานี้
โอ้โปโลโอ้ตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่มากผ้าไม่ขุยไม่เก่าเลยพี่ผ้าดีมากเลยอ่ะ ผ้าดีมากเลยอ่ะดูใกล้ๆนะ
ใหม่นะ
ใช่ผ้าดีมากเลยใหม่มากเลยค่ะ ใหม่มากเลยพี่ดูดิ งานสภาพดีจังเลยอ่ะอุ้ยเราไม่ได้เปิด YC นานมากเลย
อาหารแล้วเพราะไม่มีเข้า
ไม่คือมันเข้ามาแล้วลูกค้าก็ซื้อหมดตลอดไงเราก็เลยไม่ได้เปิดเลยสักรอบนึงอ่ะ
เข้าก็เข้าน้อยมาก
โอ้ไม่ได้เปิดเลยนี่นานแล้วนะพี่เนี่ยเพิ่งมาเปิดเนี่ยนานแล้วนะ
นี่ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่พี่แล้วผ้าสดใหม่มาก
ไม่เป็นขลุ่ยนะ
LV
โอ้
LV พี่น้ำถามมาเปิดไหม
LV เดี๋ยวดูก่อนอันนี้เราจะเปิด YC ก่อนอะ
แต่ LV ก็เปิดบ่อยมากเลยนะ
LV ใช่ พี่อันนี้ตัวแรกก็หมีหัวขาดแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ก็ว่าได้ยินเสียง LV หรือจะเจอเชอรี่
โอ้ top 10 นะ ตัวใหญ่ดีนะ ใครอยากได้ก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้นะคะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ
นี่โคคาโคลาโคโฮ
ใหญ่มากเลย เฮ้ยงานปักด้วย
มีตะกินด้านหลังด้วย
ป้ายเต็มนะงานฟูแฮมนะ collab งานปักด้วย ไม่ได้เปิดนานเลยอ่ะสวยอ่ะน้องสวยอ่ะ
ไนกี้นี่ ลายตัวอะไรเงี้ย
ป้ายเต็มจ้ะพี่ไนกี้ นี่
สกรีน
ก็รีวิวเปิดแบบไหนพี่ได้แบบนั้นนะคะทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ สวยเกินน่ะพี่ดูขนาดสีดำดิ ไม่ขุยเลยอ่ะ ไม่ขุยไม่เก่าเลยสีสดมากเลย อ่ะแนะนำจ้ะ
ฟินล่า
แนะนำเลย
โลโก้ปัก
นี่ป้ายเต็มแบรนด์กีฬาฉ่ำด้วย
นี่ก็แบรนด์กีฬาเหมือนกัน
ใช่แบรนด์กีฬานะ ไม่เดี๋ยวนี้ YC ทำดีมากเลยนะ อาจจะก่อนหน้านี้มันก็คือดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราอะพอเข้ามาแล้วคือเราไม่ค่อยได้เปิดไงสับเปา
อะไรสปา คอซิป
คอซิป อุ้ย สวยอ่ะสวยอ่ะพี่สวยอ่ะ ดูสีขาวนะสะอาดมาก สะอาดมากเลยดูดิ นี่ไนกี้อีกแล้ว แบรนด์เยอะจังเลย ป้ายเต็มตัวใหญ่ด้วย
ไม่กี่สีสดนะ
ก้อนใหม่ใครจะรับก็แจ้งได้นะคะใครจะรับก้อนใหม่ก็แจ้งได้นะ
แฮงจีน
ใครจะรับก้อนใหม่แจ้งได้นะคะตั้งแต่ลงตู้มาก็เพิ่งจะมาเปิดนะลูกค้าก็ซื้อไปเรื่อยๆแล้วนะพี่
นี่
ลูกค้าก็ซื้อไปเรื่อยๆแล้วนะ
สปา
ซาเปาอีกแล้ว ปักด้วยอ่ะปักด้วย งานโคตรสวยเลยอ่ะ งานอย่างสวยเลยตัวใหญ่ด้วยอ่ะดูดิแต่ละตัว หัวเพียบเลยนะ ตัวใหญ่มาก
ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะเนี่ย
โอ้นั่นน่ะดิ นี่สีมะนาวสีมะนาว สดมาก
สี นิดหน่อยก็สปา
โอ้นะ
ปักมินิมอล
ปักมินิมอล ใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์ได้นะคะรับรีวิวได้
มีหัวขาดด้วยนะ
top 10 งานปักมา เฮ้ยนี่อันนี้ Lightwork ใช่ไหมโอ้โห
นี่ไรโบ
พี่ดำถืออันนี้ก่อน Lightwork แล้วก็นี่ตัวแรกปูเจออันนี้ก่อนปูเจออันนี้ก่อน นี่ เจอปูเจออันนี้ก่อน แล้วก็ต่อด้วย Lightwork ค่ะ ยังใหญ่เลยอ่ะ
มันข้างก็มี
ไอ้รุ่นน้องมีกับเชอรี่
โอ้ย อ้าวใครอยากรับก้อนนี้นะ
มันต้องมีแล้วเชอรี่
ใครอยากรับก้อนนี้นะ เลิศมาก
เนี่ย ลูกที่มันแตกไงลูกค้าก็ไม่เอาไงเวลามาหน้าร้านน่ะ
เอาละ
เพราะเป็นกระสอบแตกไง
อ๋อ
เขาจะเลือกกระสอบแบบดีๆ
เออเนี่ยเป็นไงล่ะ สุดไปเลย เราเปิดสอบไหนได้หมดไม่ซีเรียส
งานกระสอบนี้พี่อะไรพี่น้ำจะเอาไปแล้วแต่ก็ไม่ได้เอาเป็นกระสอบแตกมา
อ๋อเสียดายจังเลยพี่
พี่น้ำมองไหมลูกนี้
เอาไหมเอาไหมลูกนี้เอาไหม เอาก็จัดได้นะพี่ รับสอบนี้แจ้งได้เลยพี่ เออ แนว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 ตัวใหญ่มากเลยพี่ดูดิ Max to Max ค่ะ อุ้ยงานดีอ่ะผ้าสะอาดอ่ะ ผ้าสะอาดอ่ะสวยอ่ะ
ไนกี้ได้หลายตัวเลยนะเป็นกีฬา
โอ้ป้ายเต็มด้วยนะใช่ป้ายเต็มด้วยพี่
ใบเต็ม
ใครชอบสอบนี้นะคะ
โอ้อันนี้ใบบิน
สวยจังเลย พี่สวยจังเลย เขาพับมาดีด้วยอ่ะพี่ออย เออเขาพับมาดีด้วยอ่ะเขาใช่ใช่ พี่ไม่ได้เปิด YC นาน
จริงๆ
พับมาสวยมากเลยอ่ะ
โอ้โหอ๋อซ้อนมาเหมือนเลยนะพี่น้องจาเป็ด
ใช่ใช่เหมือนกาเบตเออ พับมาเป็นแพ็คอ่ะพับมาดีมากเลยอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยเขาพับมาแบบเนี้ย เนี่ยมาแบบเนี้ย
เอาแกนเข้าข้างในนี่
เออ
แวบ
ทำมาดีมากเลยนะ นี่ไม่ได้เปิดนานแล้วพี่ YC
พับมาเสร็จแล้วก็เอาแขนเก็บไว้ด้านใน
เออข้อดีคือผ้ามันไม่ยับค่ะแล้วก็สกรีนมันไม่เสียค่ะพี่แบบเนี้ย ใช่สดสดแล้วก็ใหม่มากเลยอ่ะ สวยมากเลยนะ
อ้าวนี่สีสดๆ
สดใหม่สะอาดมากค่ะพี่
น้ายังสวยเลยเนี่ย
โอ้ สวยสวย
โอ้สีสดมาก
ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่สีสดผ้าใหม่มาก
นี่สวยมากเลยแต่แบบนี้
สวยมากเลยพี่สวยมากเลย พี่ดูความผ้าดิแบบคือเขาไม่ขุยไม่เก่าเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ผ้าก็สวยมากเลยอ่ะ
เป็นยิ้มเป็นยิ้ม
ผ้าก็สวยเลยอ่ะ
ด้านหลังด้านหลังยังสวย
เนาะสวยมากเลยเนาะ งานปักด้วยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
ถือว่ารอบนี้ก็คัดงานมาสวย
ทำมาสวยมากเลยอะ
พาเทล
เฮ้ยอันนี้เป็นยี่ห้ออะไรอ่ะ ตัวเล็กๆแต่ว่า น่าจะเป็นแบรนด์หนึ่งอยู่แหละเพราะว่าเห็นผ้ามันจับแล้วผ้ามันดีมากเลยอ่ะ ตัวใหญ่เลยค่ะใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับได้ค่ะพี่ สวยเลยอ่ะ อุ้ยไม่ผิดหวังอ่ะ ฉันไม่เปิด YC นานพอฉันเปิดแล้วว่าหุยตายแล้วเธอ
นานมากไม่ได้เปิด
นานนะ มีแต่ที่เราถ่ายคลิปลูกค้ามาเปิดหน้าร้าน วันนั้นที่ว่าพี่เขามาเปิดหน้าร้านตรงนั้นอะ แล้วก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เปิดรีวิวเลย แต่ผ้าสดผ้าใหม่มากเลยค่ะ สะอาดมาก ใครชอบก้อนใหม่ใครชอบก้อนใหม่แจ้งได้เลยพี่ใครชอบก้อนใหม่แจ้งได้เลยรหัส CF ก้อนใหม่อะไรนะพี่ออย Y อะไรนะ
Y62
Y62 รหัส CF ก้อนใหม่ Y62 รีวิวก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับได้ค่ะ รีวิวก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับได้
มีทั้งไลท์เวิร์กหัวขาด
แล้วก็ปักสกรีนนะฟอนต์แบรนด์ฉ่ำมาก
แบรนด์อีก
ผ้าไม่ค่อยยับเลยพี่ แบบ เนี่ยหยิบมาคือผ้าเขามาแบบนี้แล้วอะเนี่ยเขาพับเรียงผ้ามาดีมากค่ะ
นี่ดูสีสดๆเลย
สดไม่ว่านะตัวใหญ่ด้วยเฮ้ย ตัวนี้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 
ลาวาน
วันนั้นที่ว่าพี่นี่มาไง ที่ว่าพี่เขาถ่ายอยู่นะวันนั้นอะตัวนี้เขาถ่ายรูปอยู่ เขาเรียกอะไรแล้วไม่รู้กูจำไม่ได้
ปลาโลมาไม่ใช่ปลาวาฬ
ตัวใหญ่มากเลยอะดูดิ Korea นะคะ โซ by me โซ Korea โอ้ผ้าดีมากเลยอะ
หนามากเลย
พอจับแล้วแบบรู้เลยนะ
ตัวใหญ่นะ
เออ ใช่ใช่ตัวใหญ่ผ้าดีมากเลย สวยว่ะหัวหัวทั้งนั้นเลยอะ หัวหัวทั้งนั้นเลย
เอาเช็คไปขึ้นก่อนเนี่ยเช็คตั๋วเครื่องบินเลย
เฮ้ยเขาทำมาแบบนั้นพี่ดำก็เล่นจะตกใจเลย
ตั๋วเครื่องบินเหรอ
เขาทำมาแบบนั้นโอ้โห boarding pass ดิ ปี 2017 นะจ๊ะเธอ
อะไรวะ
บอย
บอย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  บอย อ่ะ ใครชอบก้อนนี้พิมพ์นะ น้องล็อตใหม่น้องสะอาดมากรหัส CF ก้อนใหม่ Y62 จ้า รหัส CF ก้อนใหม่
ผ้าใหม่สะอาดนะ
Y62 เท่ากับจำนวนจ้า ใครจะเอาก้อนใหม่พิมพ์ได้เลย น้องพับมาดีมากเลยอ่ะ น้องทำงานมาสวยมากเลยอ่ะดูดิ งานดีมากเลยพี่ คือเปิดมาแล้วเหมือนใช้ได้ทุกตัวเลยนะ เนาะ งานไม่มีแบบ
ใหม่มาก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตำหนิหรือว่าคัดทิ้งเนาะ ใช้ได้ทุกตัวเลย เน้นตัวใหญ่ด้วยพี่
นี่
ใครชอบตัวใหญ่ใครชอบสีสดอ่ะ
ดิสนีย์โดนัลด์ดัก
อันเนี้ย ได้เลย
กับชิบะ
นี่ก็ under
แบนกีฬา
แบรนด์กีฬา อุ้ยนี่ปักอ่ะ ปักสวยอ่ะ
รีบอก ได้ตัวใหญ่ๆเลยนะรอบนี้นะ
โอ้นี่ปัก 17M ตัวนี้ก็ใช่นะผ้าหนามากเลยพี่ตีเอามาให้พี่หน่อย
ไม่ดัง
โอ้ผ้าหนามากเลย ผ้าหนามากเลย ดูขนาดสีดำดิ คือเขาแบบว่า ยังไม่ขุยไม่เก่าเลยนะผ้าเขาสดมากเลยอ่ะ
เนี่ยสีชมพูยังสวย
ยังสวยเลยอ่ะยังสดเลยอ่ะ สุพรีมปักด้วยเต็มเต็ม คุ้มค่าการรอคอยละ สวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะ คู่นี้ก็สวยว่ะพี่จี Thursday อยากได้รหัสไหนของ YC แจ้งได้นะคะ
นี่มีอันนี้ด้วยมีอะไรนะดิสนีย์ ต้องเด็ดตัวเนี่ย
นี่เขาปักด้วยนะตอนแรกว่าคิดว่าเป็นสกรีนนะไม่ใช่นะคะปักนะ สะอาดจ้ะพี่รอบนี้ YC062CH จัดไปเลย062CH งานไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขาดหรือว่า เสียอะไรพวกนี้ใช่ งานทำดีมากเลยอ่ะ
นี่ไงเชอรี่
<laughs> USA เฮ้ยครอปน่ารักอ่ะ U Star ครอปน่ารักมากเลยสปาขนาดเรียบๆนะ ก็สปานะ อันนี้อะไรอ่ะ เก๋มากเลย โอ้สวยดี
เรียบเรียบ
รอบนี้เขาทำงานดีมากเลย แต่อาจจะ สวยงามแบบนี้มาทุกรอบแล้วแหละเพียงแต่เราไม่ได้เปิด นี่เขาเป็นงานปักอยู่ด้านในอ่ะ
ไนกี้
สีมันสดมากเลยนะ สีมันสดมากเลยอ่ะ
อืม เปรี้ยว
ตัวใหญ่ค่ะ สีสดตัวใหญ่งานสภาพดีเลย พี่ๆท่านใดที่แบบว่าเป็นคอของ YC อยู่แล้วเนาะ
ดิสนีย์
ดูจ้ะ
เห็นเหมือนป้ายนั้นเลยนะ
ดิสนีย์นะคะ
อ้าวไม่รู้ไปตอนไหนแล้ว
นี่เหมือนโปโลป่ะวะ คนขี่ม้า อะไรอะ Pink Panther
เนี่ยป้ายเนี้ยเมื่อกี้อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้ว
พี่ตียกไปแล้วมั้ง
ป้ายนี้ตรงป้ายตรงคอพอดีเลย
พี่ตีอาจจะยกไปแล้วมั้ง เพราะตัวนี้เป็นปักนะ พี่ นี่ 062CH นะคะ ใครชอบสองตัวนี้ ที่แบบว่าหาได้ไม่ค่อยบ่อยก็มาจัดไปแล้วกันนะตัวอื่นก็มีเยอะนะคะที่สวยๆในก้อนนี้
มีหัวขาด
พี่ดำอันนี้วางแบบไหน